สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาว ยูทูบ ทุกคนทุกท่านนี่ เราอยู่กับเจ้าไขลานฟัดปีศาจ เอกเออเอกปิดจมูกอะไร โอ้ย โอ้ เอกเอ้ยเอกเอาเอกดัมซิ่งโดนหัวหน้าตั้งแต่เช้าเลยจ้า อ่ะ วันนี้ หัวหน้าพาน้องแมวยักษ์ออกมาทำงานแล้วค่ะ เอได้สลักใหม่ด้วยนะทุกคนได้สลักใหม่ เพราะว่า เจ้าแมวยักษ์ อยู่กับหัวหน้ามาก็เจ็ดปีแล้วเนาะ เนี่ยได้เปลี่ยนสลักแล้ว <laughs> คุ้มแล้วเนาะหนูป่วยแป๊บเดียวหนูป่วยแค่สองวันแล้วหนูก็มาทำงานคืนเนาะเจ้าไข่ลานเนาะ นี่ สุดที่รักของหัวหน้าจร๊ยและเจ๊พึ่งนะคะ น้องแมวยักษ์ของเรา ได้ออกมาทำงานแล้วโอ้ อะไรนี่ มันไม่ได้เอาน้ำพริกมา <laughs> เก็บตอนกลางตอนเย็นก็ได้เก็บตอนเย็นก็ได้ <laughs> โอ้ยมันจะเหี่ยวก่อนเดี๋ยวตอนเย็นตำน้ำพริกให้กินจะเรียกว่า ไอ้เจ้าไข่ลานอยากกินน้ำพริกสะเดาแน่นอนเลยนี่โอ้มีดอกด้วยนะทุกคนนะ มา เดี๋ยวเราเดินไปอ้อยเราก็ขี่ไปกับเขานี่แหละ เรา เราไม่อยากเดินเพราะมันฝุ่น เนี่ย มันเป็นผงเลยฝุ่นผงเลย ทีมงานก็เตรียม เตรียมพร้อมคอยแล้วนะทุกคนเลย นะ อ่ะเรามาดูมุมสูงกันค่ะทุกคนหัวหน้าทำงานไปได้แค่ไหนนี่ประมาณนี้นะ เนี่ย นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ หัวหน้าเอาไปจิ้มฟันเหรอ โอ้ E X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  เดินหน้าลูกเดียวนะคะห้ามถอย อ่ารถ อาร์ เอ็กซ์ ดัมซิ่งนะครับโดนแล้วครับโอ้แย่เลย โอ้ย เอาเอาของใครอีก ของเฮียแน่ด้วยเหรอ เอา โอ้ เอา โอ้ย เอา โอ้ หนึ่งไม่พอ ขอสองโอ้ยอยากได้สองเหรอ โอ้หนึ่งไม่พอขอสอง โอ้โหย เอกเอ้ยอยู่กินอยู่กินข้าววัดกับเจก็ได้เอก เออ เรียบร้อยจ้า นี่ก่อนจะโหดก็ขอแกล้งก่อนเลยหนอเออ นี่นี่นี่ทุกคนนี่ นี่หัวหน้าจร๊ย เห็นไหม โอ้ เนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันนี้ออกงานสายหน่อยนะคะ ทุกคนจ๋า เพราะว่าเรา เรามัวแต่ คอยให้ช่างแจ็คเอาสลักอะไรสักอย่างมาใส่ ที่ที่ที่มันล็อกไว้อะโอ้เรียกไม่ถูกหรอก เอฟ ซี จ๋า เราก็เลยออกงานสายหน่อยนะจ๊ะ แต่สายไม่เป็นไรจ้ะ เพราะว่าน้องแมวยักษ์สายจวดนี่จวดได้แบบจวดจ้าดเลยแหละบอกให้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้าคุณปู่ คุณปู่ค่ะ ปู่เอ้ยปู่ ปู่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนนะ ปู่เอ้ยวันนี้มาซับมือแล้วเด้อมาเปลี่ยนมือกันแล้วนะปู่ มาเปลี่ยนมือแล้วนะ ปู่ก็ไปอยู่อ่า สุสานปู่คืนเถอะ เพราะว่า
เดี๋ยวครับ
อ่าอ่าเออไม่ใช่อยู่สองวันก็จิกลับเมื่อคืนก็ไปคืนเถอะ
เดี๋ยวจะไปตักลิ้นแห้ง
อุ้ย
ท่อนท่อนเดียวไม่พอนะเอาสองท่อน
นี่
เอาในใจอยากได้สองไม่ใช่เหรอ
แล้วปูแล้วก็ อุตส่าห์ท่านนี่ลงมานี่ไม่พ้นอีกนะ
ถ้าแคทมันไวอยู่
อะไร
คุยมาเลย
แต่ปูมันดีเลยพี่ปูเราวิ่งสบาย
เออ ไม่อันนี้เปิดแล้ว เปิดแล้วก็เดี๋ยว ดันน้ำออกดันน้ำออกเอา นั่นเอง อมอยู่อันนี้เจ๊งไม่มือกามเจ๊งดิ หน่วย
อ๋อจะเอาดินแห้งลงมาปูก่อน
เออ มากินข้าวมา ไหนมามา
อยากดูหอย
นี่นี่
ไม่อยากดูหอยเลยนี่
นี่นี่นี่
เอ้เอาหอยมาดูหน่อยเนี่ย
อุ้ย บ่มีหยังปูกินอ้ามสาดลูกหลา สาดลูกหลา
นี่เราจะมาดูดหอยฮะ
ไอ้แชมป์มันเอาไปด้วย
อ่ะ
นอนเฝ้าบ่อนี่มาทำบาปคุณครูเนี่ย
กูนี่ละมั้ง
ชัดลังชัดลัง
กูนี่ละ
แต่แชมป์มันเอาไปด้วย
พี่เพิ่งกูนี่แหละ
ชัดลังให้คนครู
โอ้ย
อ๋อมันแม่นดูดหอยปะมันมีหอยกันหน่อยจิ้มโอ
มามามา
หอยเอ้
นึกว่าแต่ต้ม
อหอยน้ำจิ้มหอยน้ำจิ้ม
นึกว่าแต่ต้มวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเรามี
มันมีมายิ้ม
ในไงไม้น่ะ
ไม่
โอ้ยหัวหน้าจร๊ยไหม
มาเด้อทุกคนค่ะ
เดี๋ยวว่าพอได้สองท่อน
กินข้าวน้ำกัน
ไปตาออกไปด้วยเด้อตา ตาไปตัดออกด้วยเด้อ
เอาได้ยังไงครับถ้าคันหลังไม่ออกหมดแล้วจะออกได้นี่
นี่แหละนี่ลงนี่เลยเลย
เฮ้ย
มาเด้อจะถือจะตักไว้กินข้าวน้ำลูกน้ำหลาน
เฮ้ยอยากกินหอยเอาได้กินหอยเลยเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวตับชนเขาเลยวะ นี่ได้ใหม่ทิ้นลง
วันนี้เขาจัดเต็มเลยเด้อมื้อนี้
อืม
เอารถบริษัท
กับข้าววัดบอก
มะหู
บริษัทไม่รู้กลับวิ่งวิ่งกลับคืนทำไมไม่รู้
กลับคืน
มะหู
ไปเอาหินเอาสาย
อ๋อ
อืมต้องใส่เฮียเฮียโทษน้ำมาวะสัน
เอาเฮียแกโทรหาใคร เราโทรหาเล็ก
เล็กเด้อ
เอาเอาใจไม่ต้อง
ก็ให้เด็กร้านก็
น่าจะไม่ต้องอะไร
ส่งไปว่าพอไอเราช่วยส่งเสร็จปุ๊บเด็กร้านสบายเรามาทำงาน
ไม่ใช่อาจจะส่งแบบแค่เที่ยวเดียวก็อาจจะ
เอออาจจะรีบมากงานรีบครับ
คนละแป๊บ อืมอาจจะงานรีบ มาเด้อค่ะทุกคนค่ะกินข้าวน้ำทีมงานเขา
น้ำ ห้อยห้อยนึกว่าจะต้มหอยโอ้
รถจูบด้วยวะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะได้ลง
เอาไปไว้กินก็ตำบักฮุงน้ำเทียงก็ได้
เดี๋ยวยำแรงก่อนเดี๋ยวจะ บอกแกเอาแบบต้มนะใส่กะทิเยอะๆเนี่ย จะเลยเหนียวเนาะ
อ๋อหนาว
นี่ก็พี่เองก็เฮ้ยนึกว่า
ดูมันง่ายเลยติดอีกประมาณสองช่วงแมคโครก็โอเคอ่ะ
ไอ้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 รถมัน
กี่มาจาก ว่าตอนเช้ากินข้าววัด
แห้ง แห้งแห้งเนาะ
หลวงพ่อบินบาตพอดีเนาะ
โอเคนี่มันอ่ะ
ไปมาก็เดินของเราก็เดินตาม
ไปเลย เดี๋ยวว่าน้ำ
ได้ของหวานอยู่นี่ตอนเช้านี่จะได้ของหวานด้วย
ลึกๆน้ำมันก็กรองแล้ว
เป็นสังกะรีให้หลวงพ่อ นั่งตาม
มามันทันวะ
หลวงพ่อจงรับ
ฝั่งนี้ต้องปูต้องปูไป ปูไปเอาไอ้ดินทรายนั้นออก ถ้าเราไม่ปูเลยเดี๋ยวประมาณ
น้ำครับ
แรกๆวิ่งได้อยู่
ไอ้มันมันออกไอ้
คนละเที่ยวสองเที่ยวงี้
น่าจะมันไอ้ดินทรายเนี่ยมันอมน้ำไว้เนาะ
อืม
อมน้ำทีนี้เวลานั้นมัน น้ำออกมา ทรายต้องทำทางปูเข้าไป เอา ทรายตรงนั้นออกมานะ แล้วก็ให้มันดูให้มันมันโล่ง นะ ก็ ก็วิ่งกันสามคันก่อนครับวันนี้ตอนเช้าๆนะรถอ่าบริษัทที่
อะไรออกแล้วครับ
ทางน่าจะ
บริษัทอะไรออก
บริษัทไล่ออกเป็นคนไทยแล้ว
น่าจะ อ่าน่าน่าจะไปส่งหินส่งทรายให้
แรงเกินครับแต่คันนี้แรงมาก
เขาสร้างก่อนนะครับ
เย้
โอ้ทะเลซ่ากับรถตุ้งคุยครับสู้กัน
เมื่อวานนี้โอ้แรงกันเนี่ย
ซ่ากับรถ
แต่เยอะเด้กูจะบืนนี่พ้นน้ำหวาน เราแต่เยอะ
เมื่อวานไม่มีใครแซงใครนะเมื่อวาน
ปกติใช่ไหม
มันนี่กับกลับอะไรแล้วตารถ
พัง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 
อืมเขาว่าตั้ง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 เลย อืม
พอแค่นี้
<laughs>
เปลี่ยนคำเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นแหละ
ไอ้นั่นมันดู ดูเหมือนใน ไตตาอะมันจะรูดแล้ว
ต้นเดียว
อืม
ดีมัน ได้เองเลยผม นั่งเปิดตายเลย
แกนำรั่วๆเลยเด้อ
เปิดตายเลย
บ่มาเขาจังหวะเด้นำรั่วๆเลย
อืม
อืม
แตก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 
เออ
ตึม
บ่ห่างบ่สมด้วยว่ะ
ของเก่าเราไม่ซื้อ ซื้อของใหม่
เขาหาแกแล้วแกไม่รัก
เจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปไปกับ เมนูอาหารเช้าของทีมงานเรานะคะ เออ bye bye ค่ะ แล้วเดี๋ยวสายๆเราค่อยมาเจอกันอีกที น่าจะที่เทเนาะ โอเคค่ะ bye bye วันนี้สายจวนนะจ๊ะ จะบอกให้